กินข้าวกันครับ ปลาร้า ปลาร้ามีบุญ ข้าวคลุกปลาร้า แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ กับฮอทดอกหมูยอทอด กับผักสลัด ห่อกันเลยครับ มาห่อกัน มาห่อกัน เอาข้าวมาคลุกกับปลาร้าเสร็จแล้วเราก็ตักใส่ แล้วก็ใส่ไข่เจียวก็อร่อยเด้ เอานี่ใส่นะ แล้วก็ห่อ แค่นี้ก็กินได้เลย ถ้ามีน้ำจิ้มไก่ก็อร่อย ใส่น้ำจิ้มไก่ มันจะออกหวานๆ นะ ลองดูเด้อ ข้าวคลุกปลาร้า ห่อสลัดแก้ว ใส่ฮอทดอกก็ได้ หรือไม่ใส่อ่ะ ปกติต้องมีน้ำจิ้มใส่ น้ำจิ้มหมด น้ำจิ้มหมด กินแค่นี้ก็ได้ อ๋อ กดได้